ของดีของเด็ดมาลองได้เลยเบอร์รี่เฟรเซนเสียบไม้จ้า
เข้ามา ช้าหมดอดนะจ๊ะ เร่เข้ามาทางนี้เลยจ้า
เคลือบน้ำตาลหวานกรอบสดใหม่ชุ่มช่ำ
ทางนี้ทางนี้
หืม
ว้าว
กินหน่อยไหม เมียวเมียวเมียวมานี่มาฮึบฮับ
จะเอาเหรอ
<laughs> ดุจังเลยนะ เอ้ารับ
ได้สักที เฮ้ยหยุดนะ เอาคืนมา อยู่ไหนเนี่ยได้ตัวแล้ว
ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะ
หลีกทางอยู่นี่นะ
รอดแน่นอนครบ3 2
เฮ้ย ได้ตัวสักที
ปากดีเหลือเกินยายหนู คิดจะจับใครกัน
พวกหมาน้อยอย่ามาขวางทางนะ
ยามกันนักนะ
บอกแล้วไงอย่ามาขวาง
ดูท่าแกจะมองหาเจ้านี่อยู่สินะ
แก กล้าดียังไง ลุยกันเลยลูกพี่เหล็ก จงชดใช้ค่าขนมนั่นด้วยชีวิตซะ